สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างนะคะของเราบินนะคะ วันนี้ ทั้งหมด สิบหก สิบหก สิบเจ็ด คนนะคะ ไปงานก่อสร้างนะคะสำหรับคนไหนที่สนใจอยากจะไปไต้หวันแบบถูกกฎหมายกับพี่อิ๋วนะคะ บริษัทเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะเก้าโมงนะคะ ถึงห้าโมงเย็นหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พี่อิ๋วจะเดินทางไปเยี่ยมแรงงานไทยที่ไต้หวันนะคะ พี่อิ๋วจะไปอยู่ไต้หวันประมาณ สิบสี่ วันนะคะ สำหรับไซต์งานไหนที่บินกับพี่อิ๋วนะคะ ในนามบริษัทบิ๊กวันก็จะทยอยเข้าไปเยี่ยมทีละไซต์งานนะคะ หากใครสนใจอยากไปทำงานไต้หวันแบบถูกกฎหมายนะคะ สามารถติดต่อพี่อิ๋วได้เบอร์เดียวนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า พี่อิ๋วใช้เบอร์เดียวนะคะ ไม่มีเบอร์อื่น ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ